สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเมษาก็จะมาเล่น Minecraft ปลอมนะคะ ไปดูกันเลย เราจะสร้างโลกใหม่นะคะ เอาเป็นแบบ หมวดนี้ก่อน เริ่มค่ะ มาอยู่กันใน Minecraft ปลอมแล้วนะคะ นี่ภู ที่น้องเมษาสร้างไว้ในตอนนั้น เริ่มมาก็ตัดไม้ก่อนนะคะ ตัดไม้ไปนะคะ เดี๋ยวถ้าเราทำสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวเราค่อย ลงเหมืองนะคะ สร้างบ้านแบบเรียบง่าย น้องเมษาก็จะสร้างบ้านเล็กๆนะคะ อย่าเสียเวลา ตัดดินมาแป๊บหนึ่ง มันเล็กเกินไป ประมาณนี้นะคะ นี่ลืมไปว่าเราต้องมีประตูด้วย ก็ประตู นี่นะ เดี๋ยวเราจะทำมันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ สร้างตรงนี้ ตัดตรงนี้ไป ตอนนี้เราก็อยู่ในนี้นะคะ